หลังจากแบบปะไปเอาผัวแล้วเราก็ต้องได้กลับมาอีกเทื่อนึงกลับมาเอาเครื่องของที่เฮานุ่งหั้นนะที่เฮาใช้อีหยังมื้อก่อนนี่เขาว่าผ้าห่มผ้าเสื้อก็ตั้งไปว่าซั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เฮาก็มีอยู่หั้นแล้วหั้นนะเฮาก็เลยบ่เอาไปเอาไปแต่เครื่องที่จำเป็น
อืม แม่น อา
นี่แม่นเส้นทาง จากเมืองสิงห์ไปเมืองรองเด้ออะโลสภาพบ้านที่อยู่ใกล้เส้นทางนี่ โอ้บ่นอนเขาเจ้านอนกันจังใดก็บ่ฮู้เด้อนี่เบิ่งสภาพเรือนของเขาเจ้า
ติดฝุ่น
อู้ตักเครื่องไว้ก็บ่เป็นเอาติบ่
เป็นวัดไงปื้ดปื้ด
แม่อยู่อยู่เทิงนี่บักหลายๆเด้แต่ว่าเฮาอันนั้นซื่อๆบ่เห็นหมด
มักโอ้ อืม
อยู่นี่โอ้
อันนี้ฟักมาแต่ซ้ำเหนือหัวพันพุ่นเด้อ
พูนอากาศหนาวคือกันก็เลยบ่บ่แบบว่าสนิทเดียวกันได้หั้นนะ
เออ เออ
แต่ว่าอยู่ซำเหนือจะหนาว
Nga
โอนใช่ปะเนี่ย
อืม
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI ตอนนี้คือเรากลับมาบ้านเด้อแต่ว่าได้กลับอีกแล้ว เออ
ได้นอนคืนเดียว
ได้นอนแต่คืนเดียวเพราะว่ามามื้อวานแล้วก็เฮามาเฮ็ดที่คองหั้นนะ
อืม
ทุกคนหลังจากแบบปะไปเอาผัวแล้วเราก็ต้องได้กลับมาอีกเทื่อนึงกลับมาเอาเครื่องของที่เฮานุ่งหั้นนะที่เฮาใช้อีหยังมื้อก่อนนี่เขาว่าผ้าห่มผ้าเสื้อก็ตั้งไปว่าซั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เฮาก็มีอยู่หั้นแล้วหั้นนะเฮาก็เลยบ่เอาไปเอาไปแต่เครื่องที่จำเป็นเนาะ
อืม แม่น อา เออ แล้วก็ปกติธรรมดานี่ต้องไปกลับเดะแต่ก่อน
ก็เลย อืมธรรมดาแม่นต้องไปกลับ
เนื่องจากว่าแต่กี้เราบ่ได้เอาแบบว่าคนต่างจังหวัดต่างแขวงคือทุกมื้อนี้นะ
นอนบ่ได้ แม่น
เอาคนบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างนี้ แต่ว่าทุกมื้อนี้เอาไปเอาไกล
แม่น
เอาผัว
เอาผัวอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้แล้วก็เราก็ต้องแบบได้นอนค้างคืนหนึ่งคืนแล้วก็ต้องได้กลับ
อืม อืม
คือมื้อนี้เราได้กลับแล้ว แต่ว่า
คือ
<laughs>
ตามธรรมดาธรรมเนียมนี่ต้องตื่นเช้าๆกลับเดะ
แม่น
เออ ไกลคันสองสามเทื่อแล้วได้กลับแล้ว แต่ว่าอันนี้เราเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นตื่นสายเพราะว่ามื้อนี้คืออากาศหนาวแรงทุกคน
ตื่นสาย หนาวอีหลี
เนาะมื้อนี้คือสิบองศาเดะมื้อเช้าเบิ่งนี่นะสิบองศาแล้วก็ตอนนี้คือก่อนสิกลับบ้านเราอ่าตัดอ้อยให้อาคาน้อยกินก่อนเพราะว่าอาคาน้อยบ่เคยกินอ้อยว่าซั่น
อืม อยากกินอ้อย <chuckles> เคยกิน
<laughs>
แต่ว่าอยากกินแบบว่าบ่ได้กินโดนละ
อ้อยอยู่อ้อมเรือนนี่นี่
นี่อ้อย
<laughs> สิเอาส่ำใดสิกินหมดก็กิน
อืม
<laughs> มาข้างล่างเดี๋ยวอืม
ไป อันนี้บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
อ่ะไก่งวงกะโงกะโง
เอิ้น เว้าเบิ่ง เว้าเบิ่ง
แต่มันไม่อยาก
เว้าเบิ่ง <laughs> อ้าว เจ้าเป็นไก่งวงเลยเหรอ
ไก่งวงก็ได้ อืมทางหลังเขาเลี้ยงเป็ดแล้วก็มันสิมันอยู่ไม่ยากเด้
อืม
มีน้ำอันนี้แล้วก็
ปล่อยไว้นี่
ตัวเป็ด ตัวเป็ดมักแห้งแล้วแม่นลอยไปลอยมาอยู่นี่แหละ
อืมโอ้มักซู
แล้วก็มักสู้นี่ป้าเป็นมักหลายหลายตอนนี้นะมาเบิ่ง
อันนี้เอาเบียร์มาจากอัน
เอาเบียร์มาจากเสาตุ๊กตาอยู่ซ้ำเหนือ
โอ้
เอาเบียร์เพิ่นฝากเบียร์มาให้ฟรีๆเลยบ่เอาขายหยังเลยนะ
เพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันเด้แม่นบ่
นี่นะ แม่นเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกัน
ชื่อหยังเขา
อ่าสาวลาวซ้ำเหนือ
สาวลาวซำเหนือ
สาวลาวซ้ำเหนือเด้อฝากอ่า
อันนี้ขอบใจสาวตุ๊กตาเด้
ติดตามเพิ่นได้
อได้กินละ
นี่ตัวนี้ใหญ่ๆสองโตสองอันอยู่นี่
สองมักโอ้
อยู่อยู่เทิงนี่บักหลายๆเลยแต่ว่าเฮาอันนั้นซื่อๆบ่เห็นหมด
อืม
อยู่นี่โอ้
อันนี้ฟักมาแต่ซ้ำเหนือหัวพันพุ่นเด้อ
พูนอากาศหนาวคือกันก็เลยปลูกบ่แบบว่าชนิดเดียวกันได้หั้นนะ
เออ เออ
แต่ว่าอยู่ซ้ำเหนือจะหนาวกว่าได้เนาะ
หนาวแฮงซ้ำเหนือเสียงขวางโอ้เห็นบัก
หนาวกว่าอยู่นี่ โอ
เห็นอันไม่ใช่ก็ตุยตุยย้อยไปอยู่
้ โอ้อยู่นี่ก็บักหลาย
อืม
โอ้อยู่นี่นี่ สาวสุดอันนี้คือแซ่บสุดเลยขั่วกินก็ได้ต้มกินก็ได้หรือว่าแกงใส่กระดูกหมูก็ได้คือกัน
อืม
อร่อย แล้วเป็นต้นเดียวนะ ปลูก ปลูกหลายอันอยู่ได้แต่ว่าเป็นแต่ต้นหนึ่งสองต้นซื่อๆเนาะปลูกหลายอันอยู่เพิ่นฝากมาหั่นนะแต่ว่า
อืม กินกินยอดมันก็แซ่บเนี่ยยอดตัวนี้มักสุดเอาไปเอาเอาไปคั่วกินโอ้พี่น้องเอ้ย
ยอดอันนี้แซ่บสุด แต่ว่าเขาจะบ่เก็บยอดเพราะว่าอย่าให้เอ่อ
เป็นมาร์ก
อย่าให้เป็นหมากนะเพราะว่าหมากนี่จะกินได้นานกว่ายอด
อืม อืม
ยอดนี่อร่อยกว่า <laughs> อาจจะเอาอีหยังตัวนี้บ่
บ่เอาอยู่นี่
ฮะ
<laughs> บ่เอาอยู่นี่
บ่นี่
<laughs> บ่ ไม่ชอบเลย
<laughs> โอ้เลือก เลือกออกอีก
เออ
ไปสินะ โอ้ยฝุ่น
เมืองสิงห์เด้ออากาศ หนาวอีหลี สิบเอ็ดสิบสองโมงยังบ่ออกแดดเนี่ยตายห่าแล้วพี่น้องเอ้ย
คืออยู่นี่นะอยู่บ้านสักครู่เนาะ เอ่ออีแม่ก็บ่ได้เห็นเลย <laughs> มื้อคืนนี้พอดีเพิ่นตัดอ้อยมากลับมากินข้าวคาบเดียวเห็นหน้าครั้งครั้งเดียวแล้วก็ตื่นเช้ามาเพิ่นตื่นสามโมงนะทุกคนสามโมงเช้าก็เลยไปตัดอ้อยอีกหั้นน่ะ
เออ อืม
จนบ่ได้เห็นหน้าแม่เลย
ไม่ได้เห็นหน้ากัน
มื้อเช้านะ
มื้อเช้าไว้เห็นแล้ว
<laughs> เพิ่นไปตัดอ้อยทุกมื้อ บอกได้ว่าตัวสิตัดตัวใด <laughs> ตัวนั้นบ่
อืมอืม
เดี๋ยวนี้สวนของเราเป็นเป็นกินหมดแล้วแต่ว่าตัวไก่ตัวเป็ดเข้าแล้วก็แบบสับกินหมด
อืม อืม
อืม
คือ อย่างหนึ่งที่บ่มักอยู่บ้านพี่อยู่เสาคูพี่เนี่ยอาหารกันกินมันอย่างส่วนหลายมีอัน ปุ๋ย
สาร
มีสารเคมีหลายบ่มัก
มีสาร <laughs> แม่นๆๆมีสารอยู่นี่นะ
อืม อยู่ทางบ้านเฮานี่ทุกอย่างออร์แกนิกหมด
เอาต้นนั้นน่ะ
อืมอืม
เนาะ
เออไปไปตัดไป เสาตัดอ้อย
น้องเห็นคือว่าอยู่บ้านอ้ายมีคนปลูกอัน อยู่บ้านอ้ายอยู่หั้นน่ะ มีคนปลูกอ้อยจั่งนี้นะ
อ้อยดำที่บอก
ตั้งตั้งไว้จั่งนี้บ่แม่นอ้อยดำเดะตั้งไว้ปลูกจั่งนี้นะ
เอ่อ
ที่จริงนี่อ้อยบ่ได้ปลูกจั่งใด
ต้องแบบว่าใส่ใส่เป็นเป็นแบบว่าเป็นท่อนอย่างนี้เลยเนาะ
วางไว้อยู่ห้องแบบนี้เลย เออ แบบว่าวางไว้แบบนี้นะ
หวานลงจากนี้ แล้วก็มันขึ้นตามนี้
บ่ บ่แม่นว่าสิปลูกจั่งนี้ได้บ่ได้จั่งนี้นะ
อ่า
ปลูกแบบนี้
อ้อยดำอยากกินอ้อยดำ
อ้อยดำบ่มี <laughs> อ้อยดำนี่อ่อนอ่อนเนาะแซ่บ
ยามนี้แล้วเขายามปลูกแล้วเนาะ
อืม อันนี้อ้อยเขาเอิ้นอ้อยหยังเนาะ
อ้อยจีน
อันนี้ราคาแพงนะซันนี่นะ
อืม
แต่ว่าอ้อยแดงนี่บ่แพงส่ำนี้นี่แพงกว่า
คือ ตัวนี้เขาส่งเข้าไปจีนเนาะ
แม่นอ้อยนี่ส่งเข้าไปจีน
นี่
ใกล้ๆหนึ่งจีนน่ะแปดกิโล
จีนอยู่นี่พี่น้องไอ้จีนแปดกิโลเด้อ
จากเมืองใด
ไป จากเมืองสิงห์ไปนี่แปดกิโล
ชายแดนเมืองสิเออชายแดนจีนอยู่นี่แล้วก็แบบจีนก็เข้ามาง่ายง่ายอยู่นี่นะ
เออ
จีนหลายหลายเออให้น้องปอกเอานี่
เออ พอสักครู่ก็เป็นจีน
<laughs> อืม นี่ปอกอ้อยแบบนี้เด้อ ที่จริงนี่เอาแขวปอกนี่แซ่บกว่า แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวมันสิเลอะอยู่นี่หมดน้องนี่บ่ค่อยมักเอาอันนี้มีดปอกได้ตอนนั้น
มันมีกลิ่นเนาะ
อืม
เอาเคี้ยวกัดเอาเนี่ยมันจะมีความแบบว่าได้รสชาติหลายกว่า
แม่น แต่ว่าบ่ทนทานนี่ห้ามกินเด้อเพราะว่า <laughs> เคยใส่เขียว <laughs> อิหยังก็อันนั้นแล้วก็
เฟซัน
เออ เคยใส่เขียวแฟชั่นแล้วก็กินอ้อยบ่ได้ มันหลุดออกหมด
ฟันเหยิน <laughs> ฟันเหยิน เอาบ้านเจ้าปุ๊กอย่าฟินว่ะสุกุ
แม่นติ
อ๋อทวนหน่อยทวนหน่อย
คนน้อยยอดคนน้อย
โอ้คิดว่าอยากกินอัน
เฟอ
บ่บ่แม่นอยากกินเฟออยากกินอัน ตัวอัน ใบอะฟินอ่อนๆแต่กับลาบโอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บได
ขึ้นในพงสาลีเนาะ
อืม ขึ้นไปพงสาลีไปกิน
อืม
ไปกินนั่น
กินผักมันโอ้แซ่บเนาะ
อืม
เอาไปหมกกินก็แซ่บแกงกินก็แซ่บ
แกงก็แซ่บนี่ มันจะขมบ่แม่นหวะ
เออแต่ว่า บ่ ถ้าว่าต้นมันใหญ่เราเป็นขมแต่ว่าตอนออกน้อยๆอันนั้นนะ ตอนน้อยๆซ้ำมัน
น้องเคย
คืบหนึ่งคืบหนึ่งเดี๋ยวโอ้เป็นตาแซ่บเลยน้องเอ้ย
เคยกินตอนน้อยอีอีแม่ปลูกไว้น้อยๆน้อยหนึ่งหั้น
ใบมันนี่สุดยอดแล้วกับลาบนะ
ตามแจ่วอันอิหยังก็ตัวปลากินก็แซ่บได้
ใบ อืม
กับแจ่วปูก็คือแซ่บ
อืม
นั่นแหละ
อืม
อะ
อ๋อ ฮักไหม
ฮักอะ
เจ้าบ่กินหวะ
บ่กินบ่กิน
เอาให้ค่อยตายคนเดียว
ย้านบ่ย้านแข้วแมง
<laughs>
<laughs> รักษาแข้ว นี่มักถั่วอีแม่ปลูกไว้ เป็นหมากมาแลดีกินละเด้อ ดีไปที่ว่าได้ปลูกแบบนี้ไว้บ่ได้เสียเงิน <laughs> นี่แล้วก็ผักสลัด ผักสลัดปลูกไว้หลายๆนี่ เกือบกินหมดเลยนี่เมื่อวานนี้เห็นอันตัวไก่เข้าอยู่ กับอัน ตัวนี้ ตัวไก่กินหมดแล้ว ตัวไก่ซับกินหมดแล้วเบิ่งไหม <laughs> อันนี้แหละข้อเสียของการเลี้ยงไก่ อะไรวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่น <laughs> อะไร
เห็น
รถจ้าแย่
ตัวนี้นี่สุนพออาคาพันลานาถึงที่สุดเด้
แมน
อืม
แล้วก็เป็นดอกไม้ที่หอมที่สุด
เมื่อก่อนเขาบ่มีน้ำหอมผู้หญิงอาคานี่สิสิบอกวิธี
เขาจะใส่อยู่ในหัวของเขาเลยนะเวลามัดผม
เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันบ่มีอันบ่มีน้ำหอมคือทุกมื้อนี้เขาก็จะเอาตัวนี้แหละแล้วจะเอาไม้ไม้เส้นไม้ที่เขาไปไปย้อมเป็นสีอาคาแล้วเราก็มามัดไว้แล้วก็ตากแห้งมันเวลามันเหี่ยวขึ้นมาหน่อยนึง
เออ จะหอมเนาะ
ประมาณสองสามมื้อมันจะหอมแล้วก็จะแบบว่าถักใส่หมวกอย่างนี้สุดยอดเลยอันนี้คือน้ำหอมแล้วก็
หมวกเจ้าคือว่าน้อยแท้
แล้วก็มันจะมีแบบว่าพรรณนาถึงแบบว่าความหอมแล้วว่าแม่นหยังแม่นหยังแบบว่าเออเขาสิเว้าแบบเวลาแม่นแม่นหยังนะเขาจะเปรียบเทียบกับดอกไม้ตัวนี้เนาะพรรณนาบรรยายถึงความหอมหรือว่าบรรยายถึงแบบว่าเปรียบเทียบเรื่องความรักสมมุติว่า
ผู้บ่าวสาว
สมมุติว่าเขาสิเว้าถึงแบบว่า เจ้าเป็นแฟนข้อยหั้นนะ
อืม
เออข้อยหมายปองไว้เลยเจ้าเป็นแฟนข้อยแต่ว่าสุดท้ายก็ห่างหายแบบว่าเขามีเวียกมีการแล้วบ่ได้มาหาเจ้าหั้นนะแล้วมีผู้บ่าวผู้อื่นมาลมเจ้าเขาก็สิฮ้องใส่ว่าเออดอกไม้ที่ข้อยปลูกไว้ดอกไม้ที่ข้อยจองไว้แม่นผู้ใดเอาไปแล้ว
อืม อ๋อ อ๋อ งานเนชาโจ
อืม
โลจาอาเย
เออๆนั่นแหละความหมาย
อาสัวเนพะเสือสวาเลอ่ะ
อืมๆนั่นแหละแต่ว่า
<laughs> มีเพลงไหนข่อยห้องใดได้
เออ ดอกไม้ที่ข้อยจองไว้แม่นผู้ใดมาเด็ดเอาไปแล้วอะนะความหมายคือเขาเทียบดอกไม้ตัวนี้คือผู้หญิงอะนะ
เออแมน แมนเขาเทียบดอกไม้เป็นผู้หญิง
แล้วผู้หญิงเนี่ย เขาเป็นเจ้าของมีเจ้าของแล้วอะนะแต่ว่าเป็นหยังต้องมีผู้หนึ่งมาแย่งไปนะผู้ชายต่างบ้านเอาไปแย่งไป
แล้วผู้ใส่ต่างบ้านมาเด็ดไปว่า
พรรณนา อืมโอ้
ประมาณนี้เด้อมันหอมหอมตัวนี้นะนี่งานเนชาโจโลจาอาเยอาสัว
หลายคนหลาย
เนพะเจอสวาเล
คืออันที่จริงสาวคู่ก็เป็นอาข่าเราก็เป็นอาข่าใช่แล้วก็เวลาล้มกันเนี่ยบ่ค่อยได้เว้าเป็นภาษาอาข่า
แมนเพราะว่าบ่เข้าเรื่องกัน
เนื่องจากว่า
<laughs>
เว้าภาษาลาวมันสสบายกว่าอืม
แมน
มันหลายๆอย่างหลายๆอย่างหลายๆคำที่แบบว่าเป็นคำมันบ่มีนะอาข่านะเนาะบ่รู้สิเว้าจั่งใด
อืม
ก็เลยว่าเราใช้ speak ภาษาลาว
ภาษาลาวกันเลย
yeah เนาะ speak ลาวเลย
คันเว้าภาษาอาข่าแม่นเครียดให้กัน <laughs> เว้าบ่เข้าใจกัน
ได้เถียงกันตลอด
<laughs> อันนี้เว้าภาษาอาข่านี่เถียงบ่แพ้ข้อย <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยแบบว่าเว้าทันนำเฮาหั้นนะ
บ่ต้องรู้เรื่อง
บ่ค่อยทันเนาะมีแต่เออเว้าเรื่องภาษาลาวนี่ให้เราชนะไปเลย <laughs> เพราะว่าเออเรารู้กว่า เว้าได้หลายกว่า อืม อันนี้เนาะ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นอเมริกา
ตอนนี้คือเรา
ไป กลับบ้าน
เราจะได้กลับบ้านแล้ว เตรียมเตรียมของเตรียมเครื่องไป
กลับไป บ่อแก้วกัน ระยะทางจากเมืองสิงห์ไปเมืองเมิงเนาะบ่อแก้วคือ คนละแขวงกันเนาะเมืองเมิงขึ้นกับบ่อแก้ว เมืองสิงห์ขึ้นกับหลวงน้ำทาแล้วก็ ระยะทางนี้ประมาณร้อยสี่สิบกิโลเป็นเส้นทางดินแดงไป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 
แม่น แต่ว่าเป็นเส้นทางลัดเดะ
อืม
ถ้าว่าไปแขวงบ่อแก้วแล้วก็จึงไปเมืองเมิงนี่มันจะไกลเนาะ
แม่นอันนี้เป็นเป็นทางลัดไปเลยเฮาเลียบชายแดนลาวพม่าไปเลียบเข้มคงไปแล้วก็มันจะถึง
แม่นเพราะว่าเมืองรองกับเมืองสิงห์ติดกัน
อืม
เมืองรองนี่จะติดกับพม่าเลยหั้นนะ
อืม
ก็เลยว่า อ่า เมืองรองจะไปติดกับเมืองเมิงอีกเทื่อนึง
Go home
Go home
Go home เด้อ
กลับบ้านได้แล้ว เก็บเครื่องมา
เอาไปแล้ว เมื่อนี่
เอาเครื่องใส่นี่ เอาอันนั้นไป นี่รถจักรของเรา <laughs> สองล้อสร้างฝันเด้อ เมื่อใดเราจะมีสี่ล้อคือเขา <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะขี่อันนี้ไปก่อน
อ๋อดม ดมขี้ฝุ่นมาหมดมือเมื่อวานนี่
อู้ขี้ฝุ่นนี่อันตรายสุดเดี๋ยว
แม่นบ่
อาสิถ่ายระหว่างทางให้ทุกคนได้เห็นอีกเนาะ
อย่าอย่าให้อย่าให้ค่อยมีเด้อ
อย่าให้ค่อยมีได้เห็นเขาขี่รถวิโก้แบบไปแล้วฝุ่นจนว่าบ่เห็นแม่นบ่มื้อวันเกือบล้มเนาะ
<laughs> เออ แม่น
เพราะว่าบ่เห็นแท้ๆเลยทุกคน
บ่เห็นทางเลย
เดี๋ยวมื้อนี้สิถ่ายสภาพการการเดินทางของเราให้เด็กทุกคนได้เบิ่งกัน ถ้าว่าเห็นสภาพนี้แล้วบ่ฮู้ว่า อ่าอิหยังก็คนไทยคนอิหยังเขาเจ้ากล้ามาเที่ยวบ่นะ <laughs> อู้หายใจบ่ออกเลยได้
นี่คือการกลับมายามบ้านครั้งแรกหลังจากเพิ่นไปเอาผัว
ว่านี่ แม่น เดี๋ยวเราก็สิกินเจียงอาข่าอีกแล้ว เพราะว่าเป็นปีใหม่ของอาข่าเลยหั้นนะ
อืม
ยังอีกบ่กี่มื้อเนาะประมาณวันที่ยี่สิบสี่นี่แหละ
อืม
ได้ยินว่า
ถ้าทันก็ได้มาบ่ทันก็บ่ได้มา
ถ้าทันก็ได้มา ถ้าว่าบ่ทันก็บ่ฮู้สิมา
เวียกหลายเวียกหลายบ่มีผู้ใดอยู่สวน
เพราะว่า อืม แม่นบ่มีผู้ใดอยู่สวน แล้วก็ทางพู้นก็ได้กินอีกหั้นนะทุกคน
อืมมีเป็ดมีไก่มีหยังแด่
ทางพู้นก็ได้กินเจียงเนาะ ทางพู้นนี่จะกินช้าแม่นบ่
แม่น เดือนหนึ่งทันทีสิบปลาย
เดือน เดือนมังกรพู้นใด แต่ว่าอยู่นี่แม่นอยู่ทางเมืองรองเมืองสิงห์แม่นเขาเจ้ากินในอ่าเดือนสิบสองหมด ปกตินี่อาข่านี่จะกินในเดือนแต่หมดใดเดือนสิบสองหมดใดมีแต่ว่าทางเมืองเมืองหั้นแหละ
อืม ไทยเดือนสิบสองกิน
กินช้าหน่อยหนึ่ง ไทยไทยเดือนสิบสองอ่ะ
อืมส่วนหัวขาว
เออแม่น เป็นปีใหม่เลย จากยี่สิบเก้าปีก็จะกลายเป็นสามสิบปี
อืม
จากยี่สิบสี่ปีก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าปี <laughs> แบบนี้เด้อ แล้วคืออาข่านี่เนาะ ถ้าผู้ใดเกิดในเดือนสิบสองนี่นะ จะเป็นสองปีเลยแหละทุกคน เพราะว่าเกิดเดือนสิบสองแล้วเดือนสิบสองแม่เฮาปีใหม่กินปีใหม่อาข่าแล้วนะ
อืม
ก็เลยจะกลายเป็นสองปีหลังจากกินเจียงแล้ว <laughs> เนาะ อันนี้แหละเหตุผลที่คนอาข่าอายุหลายกว่าคนลาว <laughs> หรือว่าคนอื่นๆเนาะ
คือเกาหลีเหนือ
<laughs> ประมาณนี้เด้อ ตอนนี้เราก็เกียมกลับบ้านแล้ว เก็บเครื่องเก็บของก่อน ตอนนี้เกียมสิออกเดินทางแล้วเด้อ กลับไปเมืองเมืองอีกเนาะ ช่วงนี้คืออดเที่ยวก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าไม่มีตังค่ะ
<laughs>
<laughs> ลงทุนให้มันมี
ภาระเยอะ
พื้นฐานนิดนึง ภาระเยอะแยะ เดี๋ยวก็ได้ขุดน้องปลาอีกแล้วเนาะ
อืม มื้ออื่น มื้ออื่น มื้อฮื้อนี่แหละ
มื้อมื้อฮื้อนี่เราจะได้ขุดน้องปลาอีก นี่ภาระเต็ม <laughs> พาปลาเอาแล้ว
อืม
เอาแล้ว ขี้ฝุ่น <laughs> ได้ดมขี้ฝุ่นแล้วมื้อนี้
ทาง ทางเส้นนี้เดินมากว่าสามปี
<laughs> สามปีแล้วจน <laughs> อิ่มเลย
จื้อ จื้อทุกโค้ง
จื้อฮอต คุ้มแต่ละอันเลย โอเค ตอนนี้คือเราก็สิกลับบ้านกันเด้อทุกคน ถ้าถ้าไปเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของเรา ต่อไปเราก็สิเฮ็ดคลิปเรื่อยๆให้ทุกคนได้เบิ่งอีก
กลับบ้านกัน
กลับบ้านกันเด้อมาจ้ะ
นะ
มาจ้ะ
มามาเนี่ย
อืม
อันนี้เก่งอะทำไมล่ะ
ฮะ
หนาวใช่ปะ
ว่าหนาวหนาวสุดมื้อนี้แดดก็บ่ออก
นึกนึกแค่เดินมันก็จะด่าเลย
อันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านเฮือน เออ บ้านของเรา ใกล้กับเรือนในบ้านเนาะ จะออกมาทางนี้ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงเรียนของเรานั่นเอง
เออคิดถึงบอก
คิดถึงได้
ไอ้เจอกันครั้งแรก
<laughs> คิดถึงได้ เพราะว่ามื้อนี้คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์บ่เข้าโรงเรียน บ่ซั้นนักเรียนสิมาลิ้นหลายหลายเดะ
อืมสาวครูนี่บ่บ่ซื้อซื้อสาวครูนี่บ่ได้เปลี่ยนเลยก่อนทั้งหมดบ้านเขาเอิ้นได้ครูครูหมด
แม่น
ถึงแม้บ่ได้สอนน่ะก็ยังได้นามมาเนาะ
แม่น เด็ดนำ <laughs>
ได้สรรพนามได้ทรัพย์ได้ยศมา
นี่แม่นเส้นทาง จากเมืองสิงห์ไปเมืองรองเด้อสิประมาณนี้วู้ <laughs> ถ้าว่ารถใหญ่มารถอ้อยแบบนี้มาเนี่ยจะบ่เห็นทางเลย นี่แบบนี้วู้ระวังเด้อ เกือบล้มได้วู้
เด็กดู
เส้นทาง <laughs> โหดเกิน โอ้สภาพ หน้าฝนก็ขี้ตม หน้าแล้งก็ขี้ฝุ่น แบบนี้เด้อ <laughs> บ้านข้อย เมืองสิงห์นี่บ่มีเนาะ เมืองสิงห์นี่ปูยางแล้วมีแต่ระหว่างอั่นทางเมืองรองกับเมืองสิงห์นี่ เขตเมืองรองนี่นะ เส้นทางเป็นจั่งนี้ โอ้ อะโลสภาพบ้านที่อยู่ใกล้เส้นทางนี่ โอ้บ่อนนอนเขาเจ้านอนกันจั่งใดก็บ่รู้เด้อ นี่ อันนี้จะเป็นเมืองรองแล้วเนาะ
เมืองรอง
ใกล้สิฮอดเมืองรองแล้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็นเขตเมืองรองขึ้นกับเมืองรองทุกคนเบิ่งสภาพเรือนของเขาเจ้า
ขึ้นกับเมืองรองอะไร ติดฝุ่น
อู้ตากเครื่องไว้ก็บ่เป็นเอาติบ่
เอาเป็นวัดไหนปื้ดปื้ด
แม่นเพราะว่าตากเครื่องไว้ก็เนาะขี้ฝุ่นมันติดอีกเนาะ ซักไปก็เท่านั้นแหละ
เส้นทาง
อู้เส้นทาง บ่เห็นเด้อเดี๋ยวนี้หั้นน่ะ
ไม่เห็น
มื้อนี้นี่บ่เห็นฝุ่นเลย
ไม่เห็น
ไปแบบสไลเดอร์เลยนะเนาะ อู้
เส้นทางก็เห็น
เส้นทางอันตราย ยามใดสิพัฒนาก็บ่จัก
อ๋ออีกสิบปีข้างหน้า
อู้
รุ่นรุ่นรุ่น
เราเที่ยวทางอันนี้โดนแล้วได้เนาะสามปีพุ่น
คือไปเดินทางเส้นนี้ไปเลยมาสามปีเต็มเต็ม
ปกติข้อยอยู่เมืองสิงห์แต่ว่าบ่ค่อยมาเมืองรองเพราะว่าเส้นทางเป็นแบบนี้หั้นน่ะแต่หลังจากที่ <laughs> เอาลงจากเราก็ได้เที่ยวตลอดจนสามปีเลยล่ะ โอ้แม่ ถ้าผู้ใดสิมาเป็นเขยเมืองสิงห์เมืองรองได้ต้อง <laughs> ทำใจไว้รถต้องได้ผ่านอันนี้แหละ
เตรียมใจไว้รถ ทดสอบแล้วเนี่ย
ผ่านอิหยังก็ แดดผ่านร้อนผ่านหนาวก็คือ เวลาอันอิหยังก็หน้าแล้งก็นี่ประมาณนี้แหละ ขี้ฝุ่นหน้าฝนก็ขี้ตมฮอดหัวเข่าพุ่น โอ้ สุดยอดเด้อบ่ทาแป้งก็ได้